สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 มาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของของแข็งกันค่ะ ทบทวนความรู้นะคะ สสารคืออะไร สสารก็คือหมายถึงสิ่งที่มีมวล ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้โดยประสาทสัมผัสทั้ง 5 เช่นอะไรคะ น้ำ อากาศ อะไรอีก พัดลม สิ่งที่อยู่รอบตัวเราที่เราสามารถมองเห็นได้ จับต้องได้นะคะ รู้สึกสัมผัสได้นั่นเอง สถานะของสสารเนี่ย สารโดยทั่วไปในธรรมชาติเนี่ยมี 3 สถานะดังนี้ค่ะ 1. ของแข็งนะคะ สังเกตได้ของแข็งเป็นไงคะ อนุภาคอยู่ชิดติดกันแน่นนะคะ 2. ของเหลว อนุภาคจะอยู่กันอย่างหลวมๆค่ะ แต่อยู่ใกล้กัน 3. แก๊สนะคะ อนุภาคเป็นไงคะ อยู่ห่างๆกันกระจัดกระจายนะคะ ของแข็ง สมบัติของของแข็งคือ 1. อนุภาคอยู่ชิดติดกันนะคะ เห็นไหมคะ ในรูปใน figure เนี่ย ถ้าเป็นของแข็งเป็นไงคะ อนุภาคจะอยู่ชิดติดกันแน่นเลย 2. เป็นไง ของแข็งจะต้องมีมวล ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ 3. มีรูปร่างและปริมาตรคงที่ ตัวอย่างเช่น แก้ว เห็นไหมคะ แก้วน้ำ โต๊ะ เตียง หนังสือ ปากกาดินสอต่างๆที่เป็นของแข็งเป็นต้นนะคะ เรามาดูการหามวลและการหาปริมาตรของของแข็งกัน การหามวลของของแข็งเนี่ย 1 เราต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่ง สมมุติเราอยากหา ปริมาตรหามวลของส้มใช่ไหม 1 ผล เราก็นำของแข็ง ที่ส้มเนี่ยก็เอามาชั่งนะคะ ชั่งลงในตาชั่งดิจิตอล แล้วก็อ่านค่า แล้วก็บันทึกผล หรือจะใช้ตาชั่งแบบคาน3แขนก็ได้นะคะ ก็จะมีอยู่3แขน ก็จะมี ตุ่ม ลูกตุ้มนะคะ ไว้ชั่งนะคะ เพื่อหาน้ำหนัก ถัดมาเรามาหา มวลของของแข็งไปแล้ว เรามาหา ปริมาตรของของแข็งกันนะคะ เราจะใช้สูตรการหาปริมาตรของของแข็ง ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น วัตถุเป็นของแข็งทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย เราก็จะใช้สูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมก็คือ กว้าง คูณยาว คูณสูงนะคะ กรณีที่เราจะหาปริมาตรของของแข็งที่มีทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นด้านคูณด้าน เป็นต้นนะคะ ถัดมาเป็นการหาปริมาตรของของแข็ง โดยการแทนที่ของน้ำนะคะ หาของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เช่นก้อนหิน ก้อนหินนักเรียนจะสังเกตไหมว่าก้อนหินเนี่ยจะมีรูปร่างไม่ใช่ทรงกลม ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะคะ มีรูปร่างที่ไม่แน่นอน เราจะหาปริมาตรโดยการแทนที่ของน้ำนะคะ โดยใช้ถ้วยยูเรกา ถ้วยยูเรกาเนี่ยแล้วเราก็ใส่น้ำให้เต็มขอบปากนะคะ ไม่ให้น้ำล้นออกจาก ปากของถ้วยยูเรกานะคะ จากนั้นเราก็เอา ก้อนหินที่เราต้องการหาปริมาตรนะคะหย่อนลงไปในถ้วยยูเรกา แล้วน้ำก็จะไหลออกมา ก็จะได้ปริมาตรของก้อนหินก้อนนั้นนั่นเอง วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของของแข็งกันแล้ว ในคาบถัดไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของของเหลวกันนะคะ